สวัสดีพี่น้องมื้อนี้ยายติ๋วกับพาพี่พาน้องมากินข้าวคือเก่าล่ะพี่น้องมื้อนี้ก็กินอาหารฝรั่งเนาะพี่น้องเนาะเห็นบ่พี่น้อง แซ่บเด้อพี่น้องเมนูนี้ผู้ใดอยู่ไกลยายติ๋วเข้ามากินนำกันกับยายติ๋วพี่น้องแซ่บนำกันพี่น้องมามามากิน มื้อนี้แฟนยายติ๋วเฮ็ดกับข้าว นี่น้ำซอสนี่ก็เป็นน้ำซอสเคสพี่น้อง ยังฮ้อนๆอยู่ผู้ใดอยู่ไกลยายติ๋วเข้ามาพี่น้องเข้ามากินนำกันกับยายติ๋ว คำใหญ่ๆเลยพี่น้อง อืมแซ่บ แซ่บ ใส่กระทบเส้น เฮาสิบ่ใส่ ซอส ราดเคสราดพี่น้องเฮาก็ ผัดหัวหอมใส่ แล้วก็หรือว่าสิกินกับไอ้ซอสมะเขือเทศจั่งซี้พี่น้องก็กินได้เอาตามใจที่เฮากินเด้อพี่น้องนี่ก็คือ อาหารฝรั่งก็ก็บ่ได้ยากพี่น้อง กินง่ายๆแต่ว่ายายติ๋วบ่ได้เฮ็ด แฟนยายติ๋วเฮ็ดเด้อพี่น้อง โคเคสตัวนี้ก็ เป็นไอ้กระทอบเฟ้นเป็นมันฝรั่งพี่น้องเขาจะเอามาบดบดแล้วก็เฮ็ดเป็นแท่งสำเร็จรูปออกมา แซ่บ บางคนก็ว่ายายติ๋วแซ่บบ่ซั่นเด้ ยายติ๋วก็ว่าแซ่บอยู่พี่น้องแต่ก่อนยายติ๋วกินบ่ได้ยายติ๋วกินเผ็ดเด้แต่ก่อนนี่เดี๋ยวนี้ยายติ๋วบ่กินเผ็ดยายติ๋วก็หันกลับมากินอาหารนำแฟนเรา มันแซ่บคนละอย่างพี่น้องอาหารเขาก็แซ่บแบบนึงอาหารเฮาก็แซ่บอีกแบบนึง กินกินแล้วก็อิ่มท้องด้วยกันพี่น้อง พี่น้อง คลิปนี้ผู้ใดเข้ามากินอาหารฝรั่งกับยายติ๋วแล้วพี่น้องอย่าลืมกดติดตามให้เราด้วยพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้เราพร้อมพี่น้องเพื่อที่ได้เบิ่งคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง